เสียงมันเอาเครื่องพี่เอามาได้มาเออมึงดูดิอ่าเรียนโอพี่มาลูกเดี๋ยวทำเสียงให้ ทำไม
เช็ดทำไมอ่ะ
ทำไมดูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เวลาเล่นห้ามเช็ด
มึงทำอะไรอยู่ทำอะไรทำอะไร
คิดมาก่อน อย่าให้อมนะ
ไม่เขากลัวเครื่องมือเปียก นะเออโอเคนะพร้อมนะเออทำเสียงเดี๋ยวถั่วแระทำพร้อมไอ้
โอ้ละน้อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปักนี่อ้าปากฮะ
เออ เออเออ เออเขา
เนี่ย
เอออย่างนี้แหละโอเคพร้อม อ๋อเดี๋ยว มึงรอก่อน ขยันเล่นไอ้ชิบหายนี่เดี๋ยวยายันทำเสียงใช้มือของถั่วแระเข้าใจยัง ถ้าเกิดทำดีเดี๋ยวไปรับรางวัลจากเออในหัวโอเคไหมลูก
เอาไหมล่ะ
เอาไหม ในหัวครับในหัว
ใครหัว
คันหัวพ่อที่ไหน จะมาคันที่ตอนนี้เราในหัวอยู่ไหนเจ๊ครับเดี๋ยวอาศัยยันเล่นดนตรีให้ดูนะโอเคนะมาลูกมาเอาละไอ้น้อง้
โอ ละน้อง
เอามือมามือมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มึงก็ช้าช้าพี่ นี่เลยไปละใช้มือกันเออเอาลอง
โอ้ละน้อง แปลกอะไรวะ
เออ
แปลกไม่เรื่องเลย
แบบไม่ได้เรื่องเลยที่ผาเอาเอางี้กูรำคาญเอางี้เอางี้พี่พี่ มันไม่ได้ไม่ได้เรื่องแล้วเดี๋ยวพี่ทำเสียงดีกว่า นะใช้มือสายยัน โอเคพร้อมนะลองดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวลอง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 โอ้โหลอง
ได้หัวไปยืนดูละ
โอเคได้ได้เอาอย่างนี้นะฮัลโหลโอเคพร้อม มาลูกมาเอาที่มือไม่ได้มืออะไรไปไว้ดนตรีมาดนตรี ทำอะไรทำอะไร
ให้หวยออก
เอาแหวนออกก่อนเอาแหวนออกก่อนโอเคโอเคโอเคนะพร้อม มันรู้มันรู้เออโอเค พร้อมนะ จบไปแล้วสี่เพลง ไอ้ชิบ อะไร
มีเหล้าที่หมายว่า
เหล้า เหล้าที่ไหนน้ำ
อะไร
เหล้าอะไรวะ ไม่เอาเลย เหล้าเหล้าเหี้ยเหล้าเหล้าอย่างนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเมื่อกี้ไม่กล้าไม่กล้า มึงด่าไปเลยเวทีด่าไปเลย
เก็บเก็บ
เออเอาโอเคมามือไปพร้อมไอ้ร้อง
อ่า เอามือมึง มือมึงให้ถูกแล้ว
ละน้อง
ให้เขา
อ้า อ้า
อะไร เป็นไร
ยิบแม่
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรสายัน
เขาบอกว่ามึงนี่เด็ดแน่ๆ
ทำไมมึงเป็นไร
เออเป็นไรลูกทำอะไร
กัดกัดกูเลย
กัน
อ่าศึกษาบทควรนะครับผมนะนี่นะครับซ้อมมา
เออ
เอาตั้งแต่แรกมาก็เออร้องเพลงใครใครร้องเออใครร้องเพลงอันนั้นได้ไหม
เพลงอะไรเพลงอะไร
ไทยเดิมที่ใครถนัดบ้าง ต้องแยกกันเข้ามาใช่ไหม
อ่า